ก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาเจอช่องทางคิวเทเอ้ยไม่ใช่ช่องทาง Tong Kun นะทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องชายผมนะทุกคน วันนี้ทำอะไรดีวะ ไม่รู้ว่า ขยายถ้ำดีกว่า มาคิดนะจ๊ะ ขุดก่อนไม่เดียว เซฟก่อนเลย นี่ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ดีกว่า นี่ เริ่มกลับมาทำได้ 2-3 วันนะทุกคน แหมช่วงนี้ก็เล่นโทรศัพท์ยาวๆไปก่อน วันนี้เราต้องตัดไม้ให้ชีพก่อน <laughs> ตัดไม้ ทำไมไม้มันอยู่ไกลบ้านยังวะ เดี๋ยวน้องไปหาอะไรทำก่อนเลย ลงถ้ำก่อนก็ได้ เดี๋ยวลงยาวๆเลย แล้วคนผมมีอะไรจะบอกด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน แหมเดี๋ยวต้องอึ้งแน่เลย เดี๋ยววันนี้สำรวจถ้ำด้วยนี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรด้วย ผมเล่นนอกรอบแล้วผมขุดไปเจอ กลับไปดูเฮ้ย แกะ เรียกแกะ2ตัว สวยดิ มันสวยไงวะไม่เห็นสวยเลย เนี่ยแกะ3ตัวน้อง ทำให้ที่นอนแล้วคืนนี้ เรามีที่นอนแล้ว ในทางลงวะ จะเลยแล้วจะเลยแล้ว นอนก็ได้มา ไม้ก็มีนี่หว่าจะไปตัดทำไม นอนดิ
นอนไม่ได้
ทำไม มีตัวที่ไหนอยู่นั่นน่ะนอนนอน เออ
ทำไมพี่นอนบนฟ้า
เองก็นอนลอยบนฟ้าเหมือนกัน
พี่ก็นอนบนฟ้า
เหี้ย เกมนี้มีคุณภาพ ลงเมืองดีกว่าวันนี้ แล้วเอ็งมีทำไร่แล้วกัน เฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยกันลงถ้ำดีกว่า ถ้ำมันใหญ่ เออเข้ากล่องเราเจอแล้ววะ คงสปาวะเฮ้ยไม่ใช่คนละแมปแล้ว เนี่ยทำเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนเลยปะ เนี่ยตรงนี้
เดี๋ยว
ทำนี้ก่อนเลย เหี้ย โอเคหายโดน มันกดได้เองมันกดได้เอง มีเนื้อซอมบี้ก็กินเนื้อซอมบี้ก่อนในถ้ำ นั่นก็ในถ้ำเนาะ ซอมบี้ชาวบ้านอยากเก็บไว้นะแต่ไม่เก็บเดี๋ยวไปหาหมู่บ้านเอา แหม่เล่นเวอร์ชันใหม่ๆเราเบื่อแล้วเรามาเล่นเวอร์ชันเก่าๆมั้ง พี่สีบอมไม่ค่อยเจอเลยว่ะ โอเคช่วงนี้เราก็ มาทางนี้แล้วเฮียถ้ำใหญ่ เว้าว ลงมายังเนาะ
อยู่ไง
เนี่ยลงมาด้านล่างอะตรงถ้ำที่เป็นหัวโค้ง
อ๋อเห็นแล้ว
นั่นแหละ โห สำรวจดู แม่งลึกจริงอย่างใหญ่อะ มึงจุด19ขึ้นได้17 18 19ขึ้นนี้
ไหนน้องขุดลงมาเจอพี่ อ๋อไม่เจอเจอซอมบี้
ลงถ้ำมาเรื่อยๆสำรวจเรื่อยๆตรงที่พี่ยังไม่ไปเลยตรงที่ไม่มีทอดอะลองไปสำรวจดู เหี้ยกับตก ถ้ำใหญ่ว่ะ เจอมอลล์ว่ะ
ไม่เห็น โอ้ไปลงไปลึกจัง เจอแต่ถ่าน
ไม่ต้องรอฟอร์จูนแล้วขุดแม่งเลย
โอ้เจอเหล็กเยอะเลย
เอาลืมบอกไปนี่ก็ไอ้เจ้าภูมิตัวเดิมทุกคน คนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมมา
เร็วกว่าเดิม
ใช่ เฮ้ยตรงนี้เราอ่ะ
ทำไม
แต่ถ้ามันลึกจังวะ เรามีหนอนมาขุดไว้เลย ไม่รู้ปากท่อถึงไหนก็ขุดแร่กลับไปทางนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ ใหญ่จริง
โอ้ใหญ่มากเลย เฮ้ยอะไรฟ้าๆเอาไม่มีอะไร
ทำไมอะ
มันคือว่าเพชรเนี่ย
เหล็กเยอะไป เหล็กมันเยอะชิบหายเลย
เฮ้ยทำไมถ้ำมันต่อจากข้างบน
ก็มันต่อกันไง มันย้อนสอนกัน โอเคนะทุกคน
เนี่ยทางขึ้น
อือฮะ ขุดอยู่ จะกู เฮ้ย
อีกเว้น
ไอ้สัตว์ ว้าวไม่มีอะไรทุกคนเซนเซอร์ผมเซนเซอร์ไว้แล้วตื่น เซนเซอร์ไว้แล้ว ชิบหายกูเกือบตกแล้ว ตกแล้วเมื่อกี้
โอ้โห ยืนต่อหน้าเลย ดีไม่ระเบิด สายพล
คิปเปอร์
ยืนต่อหน้านู่นนะ
ทุกคนถ้ามีเสียงอะไรดังก็ขออภัยนะทุกคน
เสียงช้อน
เสียงช้อน ทรงจริง ไอ้บ้าเฟลกับโต๊ะ <laughs> ชัวร์
เหล็กเยอะมากเลย ทำเนี่ย
ขุดไปก่อน เดี๋ยวเผื่อตอนที่เราไม่มีใช้ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวทำฟาร์ม iron เอาก็ได้ เวอร์ชันเก่าๆทำฟาร์มง่าย iron
นี่เวอร์ชันเก่า
เก่ามากๆเลยนะ
มากๆเลย
ไม่ใช่เก่าธรรมดาเก่ามากมาก
1.1.1.1
ที่แรกจะเล่น 1.0 แล้วก็ 1.1 ไปเรื่อยๆนะแต่ไม่เอาขี้เกียจ ก็เริ่มจาก 1.1 ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเจอเขียวระเบิดตูดเนาะ
ตัวเดิมที่น้องเจออะไรพี่
ฐานเยอะจังวะ
ตัวชับชับมัน
โทรศัพท์ช็อตหนึ่ง ตึงวะ กดเรื่อยๆทุกคน เราไม่รีบไม่ร้อน เฮ้ย emerald ตรงที่เองลงมาเนาะ
ไหน
เนี่ยตรงนี้
มันยง
นี่ไง
เขียวปึ๊ดเลย
เชี่ยลืมปิดข้อความ ปิดก่อนปิดก่อน emerald อีกแล้ว
ลาพิส คิดว่าเพชร
จะ3ก้อนแล้ว
นะ
emerald 3ก้อน
ทำไมหาง่ายแบบนี้
หาค่าชิบหายเลย พอเวลาเวอร์ชันใหม่ๆกูอยากได้มันไม่มาให้กูไง
เวอร์ชันเก่าดันมี ลาพิส53อัน
โอ้ยมันทงเยอะจังวะ พอก่อนอะทอดมันปักถึงตรงไหนก็กดแต่ตรงนั้นก่อน เยอะจริง มีเนื้อซอมบี้กินเนื้อซอมบี้ไปก่อน ตัวมีอยู่5 อัน เหล็กได้กองหนึ่งนะ
40 อันแล้ว
ชวบ จอนี้เราก็มาตรงนี้ทุกคนเฮ้ย จอนี้ก็ เอมอรัลอีกแล้ว จอนี้ก็ ถ้ามีเสียงดังก็ขออภัยนะทุกคน จอนี้ก็จื้อ ผมไม่ตัดด้วยไงมีเสียงใครเข้าเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังผมไม่ตัด เคลียร์ทีหลัง ไม่เขาท้าทายผมด้วยไง นี่เราก็ ไปไหนดี เสียงเหี้ยอะไรซอมบี้ไหม ซอมบี้ไม่ไหม เจอทองอีกแล้วโน้ หมดแล้ว ใช้ที่ขุด หินขุดทองเหี้ย ว่าโดนขุดจ้าจังวะ ทุกคนเราต้องเกี่ยวปัญหาโทรศัพท์สักตุ๊บหนึ่ง ไม่ยอมขุดให้วะ โทรศัพท์มันบัก โอเคทุกคนหายแล้วไปไหนต่อดีวะ โน่เจอมาแล้วเนี่ยที่ไหนหญ้าต้นหญ้า ภูมิ
อืม
พี่จำทางขึ้นไม่ได้
น้องจำได้
จำไม่ได้ จำไม่ได้คุณลงอะ
อืม
เหี้ย ทองไม่ขุดแม่งเลยแหละเยอะไป
น้องก็จำทางขึ้นบนบ้านไม่ได้ไม้ไปได้แค่ครึ่งทาง
เจอดาพิษว่ะเฮ้ยเจอเนี่ยเอสโตน
มากลับได้ละ
โอเคโอเคพี่กำลังขึ้นไป
นี่ไง นี่พี่อยู่ใกล้ๆน้องเลย
อือฮึพี่กำลังขึ้นไปน้อง อ๋อทางนี้ไงจำได้จำได้ฮะ ขึ้นมาก่อนไหม ตรงนี้ใครมาทำอะไรวะเนี่ย อ๋อคุยนี่หว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาไปดู สิ่งมหัศจรรย์ที่ผมทำไว้
ทำฟาร์มมันไหมพี่ ทำฟาร์ม เพิ่ม
เดี๋ยวค่อยทำ part 3มันนะ ฝากเหล็กเผาด้วยฝากเผาด้วย
มันก็มีในตัว
ฝากเผาด้วย
ทองก็พอ
ใช่ แล้วพี่จะพาทุกคนมาดูมหัศจรรย์กัน คนดูเขาอยากดูแล้ว พี่คุณมา สิ่งมหัศจรรย์ที่ เล่นนอกรอบแล้วขุดบางคนไปขุดไปเจอ
ไอ้เขียวเดินตามหลังพี่ไปแล้ว
ช่างเถอะ
ไอ้แก่เดินตามหลังพี่ไปแล้ว
เขียว
ต่อไปนี้น้องจะเรียกว่ายายเขียว
ยายเขียว ยายเขียวเหี้ยโคตรชอบชื่อนี้ป่ะ
มันตัวเขียว
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ผมอุดไว้ นี่ไงทุกคน ขุดมาเจอพอดี
จุลตันไอแห้ง
เฮ้ย2 เมตรว่ะ3 เมตร4 เมตร
อะไร3 เมตรเพชรอ่ะ
มีกี่เมตรวะขอให้เยอะ
10 เมตร
ๆน่าจะไม่ต้องหรอก แค่นี้เหรอวะ5 6
แบ่งน้องหน่อย3
7 8
9
เฮีย8 เมตรหยอก4 เมตร4 8 8นั่นแหละ โอเคทำไมกูไม่ขุดมา3ก้อนก่อนแล้วค่อยฟอร์จูนมาขุดทีหลังวะ โอเค ทำไม ไก่ตัน โอเคทุกคน ต่อราคาเป็นไง ได้120ป่ะ ภูมิ น้อง ได้120ป่ะ ฮัลโหล
มันขายน้อง
ได้120ป่ะ
เออ
ต่อราคาได้เหรอ
อืม
แล้วไปบอกว่าไง
ไม่น้องจ่าย
ไปบอกว่ายังไง
มันบอกมันขาย170
แล้วไปต่อราคาบอกว่าไงมั่ง
มันไม่ต่อ
เงียบใช่ไหม
อืมใช่มันเนี่ย170ก็170
น้องจ่ายเท่าไหร่
170
อ้าวไม่ต่อ120อะ
ทำไม
ฮะ โทษ โอเคน้องชายผมมันไม่ยอมต่อราคาว่ะ นอนได้แหละ
อืม
นอนได้แหละ
ทำไมตัวพี่หายไปอีกแล้ว
มันลอยได้
ทำไมน้องเห็นเด็กน้อง
เอาเป็นเรือเวอร์ชันเก่าไม่ต้องพูดเยอะหรอก
วะ ตีน้องอย่างนี้เหรอ
โทษไม่ตั้งใจ เดี๋ยวที่เหลือเราเอา fortune ไปขุด
ปลูกผัก
เวอร์ชันนี้มี fortune ยังวะ
มีแล้ว
เออมีแล้วดิ โอเคเราไปปลูกผักกันนะ
น้องไปปลูกเอง
แล้วก็จบซีซั่นแล้วเราก็ไปเล่นนอกรอบขุดลงถ้ำกันแล้วเราเคลียร์ของในถ้ำให้หมด
เล่นบนพื้นดินบ้างไหม
ก็เนี่ยจะคือมันพื้นดินไง
เราอยู่ในถ้ำเป็นคนป่ามานานแล้ว
คนป่าแล้วคนถ้ำ
คนทำ
<laughs> คนป่าอยู่ในถ้ำ <laughs> เอาเรื่อง
คนทำ
มาขอเราถ้ำ
ทีนี้เราจะกลายเป็นคนป่า
คนป่าแล้วคนบ้า
คนบ้า
เออนั่นแหละ มันยอมบ้าวะ
อืม
เฮ้ยใครยิงกู สเกล
เกลไอคนน้องชอบเรียกว่าไอ
ยิงเลยกูด้วยทำไม เดี๋ยวสร้างบ้านตรงไหนดีวะ
ข้างบนนี้
สร้างเรียบๆอ่ะ ก็เลยไปทำ
โอ้น้ำมังโอ้ตรงนู้นไง โอ้
ทำไมกูไม่คาบน้ำมา2ถังวะ
ไอแห้งมันยิงน้องเนี่ย
ตรงนี้มีน้ำไหม
ไอเขียวเข้ามาหลอกล้อนน้อง
แถวนี้ต้องมีน้ำดิ
แหมเจอจุดปลูกดีๆแล้ว
บางที่มันมีที่แหลกก็เด้งออกเลยนะบางที่
ใช่
<laughs> ก็ดีเลย โอเคเราก็ทำไร่แล้วเราก็จบ จบซีรีส์วะจบ
จะพาร์
part นี้ จบตอนนี้
จะพาร์ทดีกว่า
จบ EP นี้จะเพิ่งจบซีรีส์เลยจะจบไว้วันเดียว ที่จริงเขาจบ Ender Dragon แล้วเขาเล่นต่อนะ
ใช่
พวกกูจบแล้วจบเลย
จบเลยจบเลยที่จะเล่นต่อ
ขี้เกียจเล่น
ไอ้ขี้เขียวมันตีน้อง ไอ้ขี้แห้งมันก็ตียิงแต่น้อง
แถมตอนนั้นเล่นยังไม่ได้ไปนี่เลยปราสาท Ender
ใช่ เดี๋ยวไอ้เขียวตีน้อง
ไปมันตีไปเลย
เอามันตายแล้ว มันเป็นลมใช่ตัวนั้น
เอาข้าวมาปลูกยัง
ถูกแล้ว
แค่สเต็ปพี่ปะ
แบบไหน เดานี่
ไม่ ฝั่งละเจ็ด
อ่ะก็วงกลมเหรอ
ใช่ทำอ่ะ
อันนั้นลองทำแบบเรียบๆก่อนแล้วค่อยทำเป็นวงกลม
โอเคโอเค
ตรงๆไปก่อน
เน้นตรงไว้ก่อน
อืมใช่ พอเมล็ด มีนิดเดียว
โอเคโอเค เออเมื่อกี้เราคุยเรื่องเด็กต่อรหัสกัน170มันแพงเกิน
จ่ายมัน
แล้วจ่ายมันยังอะ จ่ายตังค์มันยัง
ไม่จ่ายพรุ่งนี้
โอ้โห บอกพี่ไปหาในเน็ตดีกว่า ไม่ได้ประจานเขาเรียกพูดคุยกันเฉยๆ
ใช่กู
เขาไม่ได้ประจาน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่แม่งคิดไปไกล โอเคแต่ต้นข้าวตรงน้ำเหรอ
ข้างๆเราเนี่ย
อ๋อ
สไตล์เดิมๆไปก่อน
โอเคมาน้องเรามาจบซีรีส์กัน จบซีรีส์อีกแล้ว จบ part
จบ EP
โอเคทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ผมต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนเพราะว่า part ที่2นี้เราต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคนกดไลค์เพื่อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องชายกับผมด้วยทุกคนโอเคงั้นก็ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
กดไลค์ ด้วย
สวัสดีครับบ๊ายบาย